สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ ผมได้อ่านบทความของศาสนาจารย์ปราชญาวิสุทธิยาที่ท่านส่งมาให้ แล้วนำมาคิดต่อนะครับว่าตัวเราเองยัง Identity Theft หรือแปลเป็นไทยว่าขโมยความเป็นตัวตนของตัวเราเองอยู่หรือเปล่า ผมเลยอยากนำมาแบ่งปันกับพวกเรา ขอให้เป็นข้อคิดสำหรับพวกเรานะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม คำว่าฝีพระหัตถ์รากศัพท์คือศิลปะชั้นสูง ผลงานชิ้นโบแดง พี่น้องครับ พวกเราเป็นผลงานแฮนด์เมดของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ผลงานที่อยู่ในเครื่องจักรสายพานลำเลียงแบบอุตสาหกรรมที่ปั๊มขึ้นมาครั้งละหลายร้อยชิ้นนะครับพระเจ้าทรงประสงค์ให้เรารับรู้เสียก่อนว่าเราเป็นคนของพระองค์ และพระองค์ทรงประสงค์ให้เราทำตามในแผนการที่พระองค์วางไว้ให้อย่างดีเลิศนะครับ ดังนั้นพวกเราคือคนพิเศษที่พระเจ้าสร้างขึ้น เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า อย่างที่ไม่มีใครจะมาแทนที่ได้ พี่น้องครับ แต่น่าเสียดายที่เราเติบโตมากับจิตวิทยาบริหารที่เน้นเพียงความสำเร็จ เพื่อจะได้รับการยอมรับจากสังคมจนคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในชีวิตแทบจะไม่มีที่ยืน หรือถึงแม้จะทำอะไรสำเร็จก็ตาม ก็กลับไม่มีความสุข เพราะจะรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ ที่จะได้รับการยอมรับ พี่น้องครับ โลกอาจจะสอนปรัชญาที่ดีงามว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แต่พระคัมภีร์สอนว่าเราต้องเริ่มต้นที่ค่าของคนอยู่ที่การเป็นคนของพระเจ้านะครับ ตัวอย่างเช่นโยเซฟท่านไม่ได้ประสบความสำเร็จในการบริหารให้กับฟาโรห์ก่อน จึงได้รับการรับรองจากพระเจ้าว่าเป็นคนของพระองค์ครับ แต่โยเซฟเลือกที่จะรับรู้และรับการรองรับความเป็นคนของพระเจ้าก่อน พระเจ้าจึงอวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในกิจการต่างๆที่ท่านทำ ไม่ว่าโยเซฟจะอยู่ในสภาพทาสหรือในคุก หรือแม้ว่าพระเจ้าจะอวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในประเทศอียิปต์นะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าข้อยี่สิบสาม พัสดีไม่ต้องดูการงานทุกอย่างที่โยเซฟดูแล เพราะว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่าน และพระยาเวห์ก็ทรงทำให้สิ่งที่ท่านทำนั้นสำเร็จ พี่น้องครับ การงานทุกอย่างที่โยเซฟทำก็เจริญขึ้นสำเร็จทุกอย่างได้ เพราะพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่าน และพระยาเวห์ก็ทรงทำให้สิ่งที่ท่านทำนั้นสำเร็จ พี่น้องครับ ความสำเร็จยังคงเป็นเรื่องที่ดีงามและก็จำเป็นนะครับแต่เราต้องเรียงลำดับความสำคัญให้ถูกก่อน ขอสันติสุขของพระเจ้ามีแก่พวกเราทุกคนที่รู้ว่า พระเจ้าทรงสร้างและตกแต่งเราให้งดงาม เพื่อเป็นของพระองค์ เพื่อเราจะประกอบการดีให้สำเร็จนะครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง และการทรงสร้างของพระองค์ทำให้เราประจักษ์ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ เป็นงานแฮนด์เมดของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราและมีพระเมตตามาถึงเราเสมอ ขอให้เราตระหนักรู้ว่าพระเจ้าได้ใส่ความสามารถมากมายลงในชีวิตของเรา เพื่อจะปฏิบัติรับใช้พระองค์ แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราเองจะเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตให้ถูก เราจะสนใจหรือมุ่งเน้นเพียงความสำเร็จ แต่วันนี้ความสำเร็จทุกอย่างจะเริ่มต้นที่พระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาจะเริ่มต้นด้วยการแสวงหาและการรอคอยพระองค์ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นจะสำเร็จทุกอย่าง และขอให้ทุกอย่างจะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ อย่าให้เป็นไปตามใจของเราเลยพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเหนือชีวิตของพวกเราทุกคนที่อยู่ช่วงปลายปี เราจะต้องการความสำเร็จ เราจะอยากมีผลงานในการรายงานต่างๆ เพื่อการเลื่อนขั้นหรือเพื่อการที่รับความชื่นชม แต่พระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าเมตตาที่จะเรียนรู้ว่าจะเริ่มต้นทุกอย่างด้วยการเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และผลงานต่างๆ จะประจักษ์แจ้งว่าพระองค์เป็นผู้กระทำ เราเป็นเพียงคนหนึ่งที่พระองค์ทรงโปรดใช้ในงานนั้นๆ ขอถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกอย่างที่พระองค์ทรงโปรดใช้ให้เราทำ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะประทานความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ เราขอความเมตตาจากพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ โดยอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ